สวัสดีค่ะส้มค่ะ
สวัสดีค่ะพึ่งค่ะ
เออแกหากนึกถึงอุปกรณ์สำคัญในการวิ่งนึกถึงอะไรบ้าง
รองเท้า
นาฬิกา
หมวก
อืมกระเป๋าคาดเอว
ผ้าบัฟ
หูฟังปะเออต้องเตรียม
อ่า ต้องเตรียม
แล้วมีอะไรอีก
อ่า
หมวกหมวก
หมวกเมื่อกี้บอกไปแล้วไง
เอาเหรอโอ้
ที่จริงบางคนอ่ะ ก็จะต้องมีแบบพวกเขาเรียกอะไรนะ ถุงเท้าที่สำหรับแบบถุงเท้าวิ่งอ่ะ
อืมอืม
โดยเฉพาะไม่งั้นแบบเดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม
ใช่
แต่ว่าเรามีอีกอย่างหนึ่งที่แบบขาดไม่ได้เลย ถ้าหากว่าเราจะไปวิ่งถือว่าเป็นไอเทมสำคัญก็คือตัว Energy Gel
เพราะว่าทั้งวิ่งระยะใกล้หรือระยะไกลหรือแม้แต่กระทั่งวิ่งเทรลมันต้องมีตัวเจลเนี้ยสำคัญมากๆใช
ถูกต้อง มากที่สุด
่
แล้วก็วันนี้นะคะ เราสองคนมาทำอะไร เราสองคนจะมารีวิว Energy Gel ตัวนี้เลย นี่ตัว Royal-D Energy Gel ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเหมือนแบบขุมทรัพย์พลังงานอยู่ในนี้
ไม่ว่าจะเป็นทานก่อนวิ่งระหว่างวิ่งหรือแม้กระทั่งหลังวิ่งอ่าฮะ
หลังวิ่งแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ใครถ้าวิ่งระยะไกลเนี่ย ควรมีพกติดไว้ แล้วก็ดูขนาดของเขาดิ
ใช่
เขาสามารถแบบพกแบบใส่กระเป๋าแบบไปได้ง่าย
ถูกต้อง อย่างวันนี้นะคะเราถือกันสองรสชาติพึ่งพึ่งถือรสชาติอะไร
ใช่ เพิ่งถือกาแฟ
ส้มถือรสส้ม้ก็ถือรสส้มแต่จริงๆมีอีกสองรสชาติพึ่ง
ชื่อส ม อ่ะ ที่จริงเขามีอีกสองรสชาติ แต่วันนี้เราอยากโฟกัสที่สองรสชาตินี้ เพราะว่าถือว่าเป็นรสชาติที่แบบเราชอบกันด้วยแล้วสองคนตัวนี้
ใช่ ส่วนสองรสชาติที่ที่มีอีกก็คือโกโก
ก็จะเป็นโก้โก้กับองุ่นอ่ะนี่แหละ
กับองุ่นอ่าฮะ นี่แหละก็ถือเป็นขุมทรัพย์พลังงานอย่างที่บอกทุกคนต้องมีทุกคนต้องเตรียมเอาไว้ก่อนวิ่งนะจ๊ะพึ่งก่อนที่เราจะไปชิมกันเรามาดูหน้าตาของตัว
อ่า ใช่แล้วค่ะ อืม
Energy Gel กันดีกว่าอืมเป็นยังไงบ้าง
นี่ เป็นซองแบบบางๆแบบนี้เนี่ยแหละ แล้วก็จับถนัดนี่ จับถนัดมือ
จับถนัดพกพาง่ายกินง่ายด้วย
ใช่ เพราะว่าตัวเนี้ย
อ่าฮะ
สมมติว่าเวลาเราต้องวิ่งทางไกลอ่ะ
อือฮึ
การที่เขาเป็นไซส์ขนาดแบบเนี้ย มันทำให้เราสามารถเหมือนแบบใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าแล้วก็พกพาไปได้ง่ายมาก
อ่าอย่างเช่นกระเป๋ากางเกงของนักวิ่งเราสามารถที่จะใส่ด้านข้างได้เลยหรือแม้แต่กระทั่งกระเป๋าคาดเอวอ่าฮะนอก
อ่ะ ใช่ ใส่กระเป๋าข้างๆได้เลย ถูกต้องนอกจากมือถือ นอกจากมือถือเราก็ยังสามารถใส่ตัวนี้เข้าไปได้ ไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบพะรุงพลังอ่ะ
ใช่แล้วก็ไม่หนักเกินไปด้วย
ถูกต้อง
อ่ะทีนี้เราเข้ามาถึงส่วนประกอบสำคัญของตัว
ที่นี่ อ่ะ
Royal-D Energy Gel กันเลยดีกว่า
ต้อง
เริ่มต้นตัวนี้เลยพึ่งตัวคาร์โบไฮเดรตกับกลูโคสซึ่งตัวนี้จะช่วยให้พลังงานเอาออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะดูดซึมได้ง่าย
อ่า อือหือ
แล้วอีกหนึ่งอย่างนะตัว Royal-D Energy Gel อ่ะยังมี บี ซี เอ เอ
อืม
ซึ่งเป็นกรดอะมิโน ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองแล้วก็กล้ามเนื้อ เราเพิ่งรู้เปล่าว่ากรดอะมิโนเนี่ยสำคัญมากสำหรับผู้ที่ออกกำลังกายอ่ะแล้วยังมีส่วนประกอบอะไรอีกนะ
อ่ะแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นแมกนีเซียมแลคเตตด้วยตัวนี้
อือฮึ
นอกจากว่าเขาจะช่วยเรื่องของป้องกันการเกิดตะคริวเขายังช่วยเรื่องของลดการแบบปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อหลังที่เราออกกำลังกายด้วย
อืม ดีมาก จ้ะ
นะแล้วก็ยังมีเรื่องของตัวโพแทสเซียมไซเตรตตัวนี้ช่วยควบคุมสมดุลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรดด่างและอิเล็กโทรไลต์ตัวนี้เขาสามารถควบคุมระบบการทำงานของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อได้อีกด้วย
อ่ะฮะ เรียกได้ว่าตัว Royal-D Energy Gel เนี่ยให้สารอาหารครบถ้วน
ครบถ้วนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเขาช่วยเพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกายให้กับเราด้วย
นะครบถ้วน ประโยชน์ครบจบในซองเดียวเลยใช่ไหมพึ่ง
ถูกต้องก็คือไม่ต้องพกเยอะเนี่ยแหละค่ะซองเดียวเอาอยู่เราพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติต่างๆไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมตัว Royal-D Energy Gel กันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวส้มชิมรสส้ม
พึ่งก็จะชิมรสกาแฟ
กาแฟ อ่ะมา
กินแล้วนะ
กินเลยกินเลยอืม
เฮ้ยอร่อยเฮ้ยเราชอบเราเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้วเอางี้ก่อนไม่ได้แบบว่ามีรสเฝื่อนๆเพราะว่าเราเคยกินแบบเจลบางยี่ห้อแล้วแบบเฝื่อน
อืม อืม
เฝื่อนอะแต่อันเนี้ยคือโอเคเลยกินกาแฟหอมมากไหนรสส้มเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ไม่ขอขอดมขอดมก่อนเฮ้ยจริง
คือกาแฟ
คือคอกาแฟนี่ไม่ต้องซื้อกาแฟกินเลยกิน
ถูก
Energy Gel ตัวนี้ได้เลย
ถูก
มามาถึงถ้าคนที่ชอบเหมือนผลไม้รสกลิ่นผลไม้ก็ต้องเป็นรสส้ม
อ่ะ
สัมผัสแรกเลยนะคือมันแบบมีกลิ่นส้มคือถ้าคนชอบทานผลไม้อย่างที่บอก
อ่ะฮะ
กินตัวนี้ได้เลย
นี่จะบอกว่า texture คือรู้สึกว่าแบบมันลื่น
พอดูดเข้าไปปุ๊บมันลื่นคอ
คือลื่นไปเลยไม่ไม่ต้องแบบว่ารู้สึกว่าต้องไปวิ่งหาน้ำเติม
ลื่นสัมผัสอืม ใช่
อ่าไม่เหนียวคอด้วยตัวนี้คนวิ่งออกไปวิ่งโดยส่วนมากเราก็จะวิ่งกันตอนเช้างานวิ่งจัดตอนเช้าดังนั้นเนี่ยเหมือนเขาช่วยเติมความสดชื่นให้พวกเราเนี่ยแหละเพราะว่าอย่างเพิ่งเพิ่งติดกาแฟอย่างนี้ใช่ไหมบางทีตอนเช้าๆเราก็ยังไม่อยากทานกาแฟก่อนออกไปวิ่งอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม
เรากินตรงนี้เรารู้สึกได้ว่าแบบมันสดชื่นกลิ่นกาแฟอ่ะ
สดชื่นก็เหมือนเติมพลังงานไปในตัวถูกไหมสรุปว่ารสชาติหลังจากชิมไปแล้ว
ถูกต้อง อร่อยคือทานเราลื่นคอมากแล้วก็จริงๆแล้วว่าเขามีทั้งหมดสี่รสแต่ว่าวันนี้เราลองแล้วเราชอบสองรสนี้ที่สุดแล้ว
นะ รสส้ม
รสกาแฟ
เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัย
อือหือ
ว่าตัว Royal-D Energy Gel เนี่ยสามารถทานตอนไหนได้บ้างแต่จริงๆบอกได้เลยว่าแทบจะทุกเวลาพึ่ง
ใช่ที่จริงนะคะตัว Royal-D Energy Gel นะคะสามารถทานได้แทบจะทุกเวลาของการวิ่งเลยยิ่งคุณวิ่งไกลวิ่งระยะมาราธอนอย่างเงี้ยคุณระหว่างวิ่งอ่ะคุณสามารถเติม Energy Gel ตัวนี้
อย่างที่พี่บอก
ได้ทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเลยหรือว่าแม้กระทั่งวันนี้เราวิ่งจบแล้วคือวิ่งจบเหนื่อยแล้ววันนี้ก็สามารถเติมตัวนี้เข้าไปได้เพิ่มเพราะว่าตัว
ใช่แล้ว
Royal-D Energy Gel ตัวนี้เขาสามารถช่วยเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเราได้ด้วย
และสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจ Royal-D Energy Gel ของเราทั้งสี่รสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นส้มกาแฟโกโก้หรือแม้แต่กระทั่งองุ่นนะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ค่ะ
หรือถ้าหากว่าใครอยากจะสั่งซื้อออนไลน์นะคะที่ Lazada กับ Shopee ก็มีค่ะสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยซองละหกสิบบาทนี่เลย
สำหรับนักวิ่งนะคะที่ต้องการหาพลังงานมาเติมในการวิ่ง ก็อย่าลืมไปหามาลองทานกันกับ Royal-D Energy Gel ค่ะ ประโยชน์ครบจบในซองเดียว
นี่เลย
นี่เลย
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พึ่งกับส้มก็ขอลาไปก่อนยังไงเนี่ย ลองหาดูกันนะคะ
ค่ะบ๊ายบา
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ย